สวัสดีค่ะ ดิฉันแอนน์เด็ดพยากรณ์ มาทำนายคุณวันอาทิตย์ ประจำเดือนสิงหาคม 2566 ดิฉันดูคัมภีร์มหาสัตตเลข ซึ่งใช้วันเดือนปีเกิดและเวลาตกฟากถ้าไม่มีก็รอสอบดวงกันได้ว่าคุณเกิดวันไหนกันแน่ เพราะการเกิดวันไหนในทางโหราศาสตร์สำคัญมากๆเลยนะคะ นอกนั้นก็ดิฉันก็ดูไพ่ ก็ติดต่อได้ถ้าสนใจอยากจะเช็คดวงนะคะ ช่วงนี้ยิ่งรู้สึกอื่นๆอยู่ ก็เช็คดวงกันสักหน่อยก็ดีเหมือนกัน คุณวันอาทิตย์คะ เดือนสิงหาคม 2566 จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ มาลุ้นกันนะคะคุณ อ๋อ เป็นช่วงที่ คุณวันอาทิตย์เป็นช่วงที่เดินทางมีการ balance ตัวเอง จาก ความที่ไม่ balance มาก่อน หรือมีการ เดินทาง จากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งแบบ ไปไปมามาเหมือนกับ บางคนอาจจะเดินทาง ไปทำงานหรือไป จังหวัดนี้ แล้วก็กลับมาที่บ้านที่ตัวเองนอนแล้วไปไปกลับกลับคือเป็นช่วงที่แบบไปกลับอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วไปบ่อยๆก็อาจจะเป็นเรื่องงานหรือธุระอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ คุณก็ต้องอดทนแล้วก็วิ่งสู้ฟัดแหละเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่คุณต้องทำแต่สิ่งที่เหนือกว่านั้นก็คือให้ดูแลหัวใจให้ตัวเองให้ดีๆเพราะว่า จิตใจของคุณนั้นน่ะ แบบมันเหนื่อยอ่ะแล้วก็ อยากได้น้ำทิพย์ชโลมใจ ถ้าคุณหาน้ำทิพย์ชโลมใจในรูปแบบใดๆไม่ได้ก็ ลองคิดดูว่า อะไรที่ถูกจริตกับคุณนะคะ แล้วก็ ไปหาสิ่งนั้นเช่นฟังเพลงบรรเลงไวโอลินแล้วรู้สึกโอเคนั่งหลับตา ทานกาแฟ มอคค่าหรือว่าไปที่คาเฟ่ทั้งๆที่คุณอาจจะไม่เคยไปเลยบางคนไม่เคยไปนะเดียนก็ไม่เคยไปคาเฟ่ ก็อาจจะไปนั่งคาเฟ่แล้วก็ไปนั่งมองชาวบ้านเขาว่าคนเข้ามากันทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือเปลี่ยนบรรยากาศนะคะพูดง่ายๆเพื่อสร้างสีสันในชีวิต แต่ว่า ทุกอย่างมันก็คงจะยังดำเนินไปอยู่ จากเดือนที่ผ่านมาคือกรกฎา เดือนนี้ก็ยังดำเนินเหมือนเดิม แต่ว่า ไพ่บอกว่าให้คุณ หาความสุขจากสิ่ง ต่างๆที่อยู่รอบๆตัวก็แล้วกันดิฉันเปิดให้คุณอีกใบหนึ่งดีไหมดิฉันกลัวจะเป็นไพ่ไม่ดีออกมาเดี๋ยวนะแป๊บนึง แม่อยากจะเปิดให้เหลือเกิน อ่าฮะ ในเมื่อไพ่ใบนี้ออกคุณก็ผ่านตรงไหนก็คุณก็แวะไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไปเลยนะคะ เพราะว่าอย่างไรก็ตามคุณก็จะมีผู้ใหญ่คอยดูแลคุ้มครองคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะคุ้มครองคุณอยู่ดี ถ้าคุณไม่สบายใจให้คุณไปขอไปไหว้พระไปสวดมนต์ทำอะไรก็ได้ที่คุณเชื่อคุณศรัทธา แล้วก็อาจจะแบบถวายแวะเข้าไปในวัดสักหน่อยนึงไปทำสังฆทานหรือว่าไปหยอดเงินตามตู้ค่าน้ำค่าไฟค่าชำระหนี้ส่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อธิษฐาน อะไรก็ได้ที่คุณอยากจะได้เพื่อเพิ่มกำลังใจ หรือว่าไปไหว้พระพุทธรูป ที่คุณเคารพสักการะ แล้วเล่าอะไรให้ท่านฟังต่างๆนานา แล้วคุณก็บอกว่าขอกำลังใจ อย่างนี้ก็จะช่วยให้หัวใจคุณมีน้ำทิพย์ชโลมใจได้เหมือนกันขอให้คุณโชคดีนะคะคุณวันอาทิตย์สวัสดีค่ะ